สวัสดีนะครับวัยรุ่นวันนี้เราอยู่กับพืชปะทะมีมนะครับปะทะ brainrot นะครับผมโอเคไปแอบแอบเล่นมาครับเล่นมาได้วันหนึ่งแล้วนะครับนี่ ดู แล้วก็มี3ช่องนะครับ3ตารางแล้วเราก็ทำเงินไว้ได้ประมาณ19ล้านนะครับ นี่แล้วก็มีของประมาณนี้นะครับนิดๆหน่อยๆนะครับ ผมยังไม่ได้เกิดใหม่นะมันต้องใช้ เหมือนต้องใช้ตาลาเล่นะครับใช่ป่าวะอ๋อ มันต้องใช้ตาลาเล่กับบอม มันชื่ออะไรวะบอมบินี่เหมือนไอตัวเป็ดใช่ไหมใช่เป็ดไหมเป็ด <laughs> นะครับต้องใช้2ตัวนี้นะครับตาลาเล่กับบอมนินี่อะไรสักอย่างนั่นแหละช่างมันน่าจะอัพได้อีกหลายช่องแล้วนะครับเดี๋ยวอัพก่อนนะ มี 19M แล้วนะครับอัพอะไรก่อนดีอัพนี่ก่อนดีกว่านะครับต้องลงทุนนะครับ แล้วเราก็ใส่อัตโนมัตินะครับ โอเคจัดไปแล้วก็ขยายเลยนะครับปึ๊บ ปึ๊บโอเค เดี๋ยวตั้งอยู่ 10M นะครับเอาไปซื้อต้นไม้ดีกว่ามีต้นไม้อะไรบ้าง แก้วมังเกอโอเคแก้วมังเกอได้อันนี้มีอะไรขายบ้างตึ๊ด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 ถังน้ำซื้อไปก่อนนะครับ เอาไว้รดน้ำต้นไม้ให้มันโตเร็วๆนะครับเฮ้ยนี่นี่นี่พั่วทองว่ะ ตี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  เหมือนดูเหมือนว่าเราจะต้องปลูก เมล็ดอะไรสักอย่างฝั่งนี้นะครับ ทานตะวันแล้วกันนะ จัดไปใช้ได้นิดเดียวเอง เฮ้ย เฮ้ย ตัวอะไรเนี่ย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  ตีเลยตีเลยตีไม่ได้ใช้ปืนกล้วย ยิงได้ปะวะ โดนโดนโดนท่านผู้ชมนิดนิดหน่อยหน่อย ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ โอเค ออคอริโร <laughs> ใช่ปะวะอ่านถูกปะ โอคาเร่โอคาเร่เหรอคาเร่โรโอคาร่าใช่ไหมคาบิบาร่าคาบิบาลูนะครับ <laughs> ระหว่างนี้เราก็รอ seed shop รีนะครับเราจะซื้ออันใหม่กันอุ้ยไอ้นี่หน้ามันบึกจังวะ หน้ามันบึ้งจังวะไอ้ตัวเนี้ย ไข่เหรอนี่นี่เนี่ย เนี่ยผมอยากขโมยมากขโมยไม่ได้วะ มันน่าจะไม่ใช่เกมขโมยไม่เหมือนกันนะครับก็ไม่ได้เล่นนานแล้วไอ้เกมขโมยมีมอะ เอสเปรสโซ่เรืองแสง เอสเปรสโซ่นีออนว่ะเรืองแสงจัด ตีกันเลย ตีเลย ไปซะ ไปซะ นี่ไง โอ้ตัวมันเรืองจังวะ ไหนวะนี่ <laughs> ตัวยังเรืองอ่ะโอ้ยอะไรวะเนี่ย เราอยากได้ตาลาเล่ว่ะร้านอุปกรณ์จัดสินค้าใหม่แล้วมา จัดไปครับ มีอะไรบ้างเนี่ยโอ้ไม่มีอะไรเลยอะ เมล็ดทานตะวันนี่นี่นี่ตัวอะไรเนี่ยไปไป ไป จะไม่มีอะไรเลยวะเดี๋ยวเรารอ500ดีกว่า รอบอส spawn นะครับรอบอสระหว่างนี้เราก็ตีไปเรื่อยๆนะครับรอเผื่อได้ตัวดีๆนะครับรอบอส spawn ไปด้วยแล้วกันไม่รู้ว่าบอสมันคืออะไร ไอ้ยะตัวนี้สายลุงว่ะตัวนี้ดีตัวนี้ดีตีก่อนตีก่อน เอ้ยยารอบนี้มีของดีว่ะองุ่น ต้นองุ่นว่ะเราได้มาแล้วซื้อมาปลูกไว้ไหนดีท่านผู้ชม เดี๋ยวเราดู เฮ้ยตัวอะไร ตัวชักโครกตัวโถส้วมว่ะ mythic ว่ะตีเลยขอเลยแล้วกัน ต้องได้ตัวนี้ต้องได้ ตัวนี้พี่ต้องได้ครับ โอเค ไปก็เอาวางไว้ตรงนี้ โอเค ชื่อว่าต้นองุ่นของเราเนี่ยโต แล้วมันจะเป็นรูปร่างแบบไหนมันจะยิงแบบไหนผมอยากรู้มากเลยเนี่ยอุ้ยดูบ้านนี้เขามีตัวอะไรด้วยก็ไม่รู้เนี่ย Secret ว่ะ เอาว่ะ กลับหัวด้วยไอ้เหี้ยบอสจะมาแล้วท่านผู้ชมบอสจะมาแล้วเอ้ยเขาเอามาให้ผมเหรอ เอามาอวดเป็นไรชอบเอามาอวดวะ มีอะไรวะแปลกๆเซิร์ฟนี้เดี๋ยวนะ เดี๋ยวผมรอรีเซิร์ฟใหม่ก่อนรอบอส spawn ก่อนนะครับท่านผู้ชม รออีกนิดนึงนะครับอดทนรอ ผมไม่รู้นะว่าบอสมันหน้าตาเป็นไงอ่ะเดี๋ยวเรามาลองดูด้วยกันเลยนะครับ ผมก็เพิ่งเล่นได้วันเดียวเองเนี่ยไม่ถึงวันด้วยซ้ำเมื่อวานเล่นแค่ ชั่วโมง2ชั่วโมงแค่นั้นนะครับก็สนุกดีนะครับก็เลยเอามาอัดคลิปเล่นต่อ เฮ้ยบอสมาไหนบอสนี่เหรอ อ้าว ตีมันอือโอ้เข้าแค่20เองว่ะ ตัวแม่งอย่างใหญ่เลยชิบ ชิบเป่งละกูจะรอดไหมเนี่ยระเบิดน้ำแข็ง ปั๊บโอเค เป็นกล้วยยิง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  รอดปะวะ เอ้ย มีน้ำแข็งอีกไหม ยิงไหม มีน้ำแข็งอีกไหม เฮ้ยเอ้ยเอ้ยระเบิดน้ำแข็ง ระเบิดน้ำแข็งโอ้ my god สู้บอสไม่ได้โอ้แล้วเตรียมตัวมันน้อยไปว่ะ โอ้โห ไม่คิดว่ามันจะตัวใหญ่ขนาดนั้น ไว้ก่อนไว้ก่อนไว้ก่อนวินุกดีแต่ว่าสู้ไม่ได้หรอเมื่อกี้โอ้เสียดายเดี๋ยวเรารอปลูกพืชให้ได้เยอะกว่านี้ก่อนนะครับนี่เราจะดูองุ่นนะครับว่าอุ้ยองุ่น damage 1,900เลยเหรอ เมื่อกี้เกิดไม่ทันบอสโอ้เสียดาย ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเรารออีกรอบนึงแล้วกันนะครับ อีกรอบอีกรอบ โอเคเดี๋ยวผมขออนุญาต ไปอัปเกรดเรื่อยๆแล้วกันระหว่างนี้นะครับผม Let's go เฮ้ย ตัวอะไรวะเนี่ยรีเกมมาผมรีเกมมาเซิร์ฟส่วนตัวเรียบร้อยแล้วครับตอนนี้ก็ ลื่นขึ้นนิดนึงนะครับนิดนึงนิดนึงนี่แล้วก็รอไปนะครับรอบอสมานะครับอีกรอบนึงนะครับรอบนี้ผมไม่พลาดแน่นอน 100% มั้ง โอเคนะครับผมวันนี้ผมตุนของไว้ทุกอย่างอ่ะผมบอกเลย ตุนไว้หมดอ่ะรอบนี้ผมจะไม่พลาดเหมือนรอบที่แล้วนะครับ จัดไปผมซื้ออาวุธมาเกือบทุกชนิดอะตอนเนี้ยเฮ้ยนี่ตัวนี้มาแล้วบอมบินี่บอมบินี่ กัสซินี่กุสซินี่บอมบินี่นะครับตัวเป็ดใช่ไหมใช่เป็ดหรือนกวะไม่รู้ไม่สนแล้วครับตอนนี้เราได้แล้วนะครับเหลือตราลาเล่ตราลาล่าอย่างเดียวนะครับ โอเค ตีไประหว่างนี้เราก็ตีไป ตกใจนึกว่าตาลาเล่มาไม่ใช่นะครับ พวกโคดีโด ใกล้แล้วใกล้แล้วมันใกล้จะมาแล้วท่านผู้ชม นิดนึง30นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวบอสมันจะมาแล้วนะครับโอเคเดี๋ยวเราดูก่อนว่ามีอะไรขายบ้าง ใกล้จะมาแล้วมันใกล้จะมาแล้วว่ะ แต่ผมตอนนี้ผมเตรียมตัวพร้อมมากเลยนะพร้อมสุดๆอ่ะเฮ้ยโอ้โหดูดิ มีแต่ของดีๆขายแน่ ที่ตอนไม่มีตังค์นี้ของดีๆมาจังไม่เป็นไรท่านผู้ชม มาตอนนี้เราพร้อมแล้วนะครับพร้อม พร้อมพร้อม มาพร้อมแล้วพร้อมแล้วเฮ้ยอันนี้คืออะไรอ่ะ เฮ้ยอะไรวะเนี่ยอย่ามาพร้อมกับบอสนะ อย่ามาพร้อมกับบอสนะ เฮ้ยโอ้โหมึงมาพร้อมกับบอสไอ้บ้าเฮ้ย เอาได้ไหม คืออะไรวะเป่าน้ำแข็ง เนี่ยมันไม่ได้อะ เฮ้ย เอ้ยอย่ามาพร้อมกับบอสดีบอกเลย โอ้ยโอ้ยตายตาย หยิบพวกกัน ขึ้นมาอยู่ไหนวะโอ้ยลนไปหมดแล้วชีวิต นี่ไว้นี่ไว้นี่ เอ้ยเอ้ยเอ้ยได้ไหมได้ไหมได้ไหมเร็วน้ำแข็งน้ำแข็ง ปึ๊บโอ้ยได้ สวยจัดไปรอดว่ะท่านผู้ชม รอบนี้ได้ว่ะ ดูกันว่าเราได้อะไรบ้างนะครับ เมื่อกี้มันมีไข่อะไรด้วยสักอย่างนี่แหละเราได้มาหรือเปล่าไม่รู้ว่ะแม่งมาพร้อมกับบอสเฉยเลยจะบ้าไม่ได้นะเราไม่ได้อันนั้นว่ะช่างมันช่างมัน รอบนี้เราได้บอสมาก็ถือว่าดีแล้วนะครับผมโอเค แล้วบอสเอาไว้ทำอะไรได้อ๋อนี่เหรอ ดีละดีเลยดีเลยนะครับโอเคถือว่าวันนี้เสร็จสิ้นภารกิจนะครับผม เราอยากได้แครอทอันนี้ว่ะ แต่ว่า 50M เลยอ่ะโอ้แพงไปนะครับฟาร์มตังทันไหมนี่ โอเคสำหรับวันนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ดีกว่านะครับเดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับผมถ้าชอบนะ ก็บ๊ายบายครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายครับบ๊ายบายครับ